เสียงใครอ่ะ พี่นวดี
อ้าวเฮ้
พี่นวดี
ช่วยผมฉันด้วยไหมคะ
นวดี
ระวังตัวนะเบคะ
เอาเลย
พวกท่านมันกำลังเหนื่อย
เสียนวัฒน์ พี่น้องที่จะทำอะไร เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าผู้หญิงที่เจ้าไล่ตกปั้มมานะเขาคือดาราวดีคนรักของพี่นะน้อง
ก็เพราะว่ากูรู้ไงว่าเป็นแฟนของมึงกูถึงไล่ปั้มมาไง
เสียนวัฒน์ ทำไมเจ้าพูดแบบนี้
โอ้โห ไอตัวนี้นี่ห้าวจริง
โอ้โห
ๆละไม่ได้เลย
ไปอดอยากมาจากไหนเนี่ย
เสียนวัฒน์
ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัล
เจ้าทำแบบนี้ คนอื่นที่เขาพบเห็นเขาจะว่าน้องเสียหายได้ ขอโทษดาราวดีและขอโทษพี่มา
ขอโทษมึงอย่างนั้นเหรอ10 นิ้วกูอะทิ้งตูดหมาดีกว่าเว้ย
เสียนวัฒน์ขอโทษพี่มาเดี๋ยวนี้นะ
กูไม่ยอม
ถ้าอย่างนั้น
ระวังตัวไปค่ะ
พี่จะสั่งสอนเจ้าอีกครั้งให้เจ้าได้จำว่าปลาสุกเรียงตำมันเป็นยังไง
ระวังตัวพ่อ
อ้าวเฮ้
ขอโทษพี่มาเดี๋ยวนี้เสียนวัฒน์
แม่ ขอบคุณมากพี่ค่ะ
มาแล้วครับนางสิโรชินีครับ
เด็ดแม่ช่วยกระหม่อมฉันด้วยพี่ค่ะ